มันบอกไม่ถูกค่ะพี่เล็กตั้งแต่พี่อ้วนเกิดมาอายุ51 ปี รายได้สูงสุดของพี่อ้วน ก็คือไม่เกิน 7,000 บาทต่อวันนะคะ มัน
พี่อ้วนทำอะไรอะพี่อ้วนก่อนหน้านี้พี่อ้วนทำอะไร
ขายอาหารค่ะ ขายอาหารกำไรแต่ลงทุนเยอะมากค่ะ ลงทุน 20,000 ถึง 30,000 ต่อวัน กำไรก็จะอยู่ที่สูงสุด 7,000 บาทค่ะ ซึ่งมันก็เหนื่อยมากๆ มันไม่เหมือนทำเครือข่ายทำไลออนมอลเลยค่ะ คือทำไลออนมอลวันนั้นน่ะจ้ะ
อ้าวแล้วไอ้เครือ ข่ายมันไม่เหนื่อยหรือไง
มันเหนื่อยค่ะ แต่มันไม่ได้เหนื่อยแบบนั้นนะคะ มันไม่ได้เหนื่อยแบบเอาเป็นเอาตายเหมือนค้าขายค่ะพี่เล็ก เหนื่อยแบบคุยกับคน พอเราเลิกคุยแล้ว เราก็พักไว้มันก็ไม่ได้เหนื่อยแบบนั้นแต่เหนื่อยการขายอาหารน่ะ แบบ ต้องเร่งต้องรีบ ต้องแบบแทบไม่ได้พักเลยค่ะพี่เล็ก มันเหนื่อยสุดๆ กว่าจะได้ 7,000แต่การทำที่แม่ค่ะ ที่ไลออนมอลอ่ะ วันนั้นอ่ะ ไปกินอาหารกันอ่ะ ตั้งใจไว้เลยว่าจะเลี้ยง แต่เกรงใจอัพก็เลยไม่เลี้ยง
อ๋อไม่ต้องเกรงใจเอาคืนมาได้5,000 กว่าบาท
<laughs> ไม่มีโอกาสจัดเลยค่ะ ดีใจสุดๆค่ะ มันไม่ได้ยากเหมือนขายอาหารค่ะ แต่ก็ยากอยู่นะคะ แต่มันไม่ได้ยากขนาดนั้นค่ะ มันสบาย มีความสุข ค่ะ